ผู้ชายคนนี้กินยานอนหลับเข้าไปหลายเม็ด จากนั้นก็ล้มลงกับพื้นทันที แต่ก็มีคนดันเข้าไปในบ้านและเห็นพอดี เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล เขาก็เห็นใครบางคนนั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างเตียง เขารู้สึกงงมาก พยาบาลก็เข้ามาห้ามการสูบบุหรี่ แต่บุหรี่กลับอยู่ในมือของเขาเอง ไม่มีใครนอกจากเขาที่มองเห็นชายคนนั้น หลังจากพยายามจบชีวิตตัวเอง เขาก็เริ่มมองเห็นผี จากนั้นเขาก็เห็นผีอีก4 คน ชายที่ชอบสูบบุหรี่ ชายแก่ที่ชอบดื่ม เด็กชายที่ชอบกินอาหาร และผู้หญิงที่ชอบร้องไห้ พวกเขารู้ว่าเขามองเห็นจึงตามเขาไปทุกที่ เพื่อสัมผัสความรู้สึกของการมีชีวิตอีกครั้ง พวกเขาอยากยืมร่างเขา เขาพาพวกผีกลับบ้าน คนสูบบุหรี่ยืมร่างเขาและสูบไปทีเดียว500 มวน ต่อมาเด็กชายก็กินไม่หยุด กินอาหารขยะที่เต็มไปด้วยน้ำตาลและไขมัน จากนั้นชายแก่ก็ยืมร่างเขาและดื่มเหล้า20 ขวด มีเพียงผู้หญิงที่ไม่ยึดร่างเขา แต่ทุกเช้าเมื่อเขาตื่นขึ้น เธอจะนอนอยู่ข้างๆจ้องเขาเงียบๆ ไม่กี่วันร่างของเขาก็พังยับเยิน เขาไปหาหมอผีคนหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือ หมอผีก็บอกว่าเขาไล่ผีไม่ได้ แต่หากทำให้ความปรารถนาของพวกมันเป็นจริง พวกมันก็จะไปเอง เขาจึงกลับบ้านและเริ่มถามความปรารถนาของพวกผี คนแรกคือชายแก่ เขาอยากคืนกล้องเก่า ชายหนุ่มเอากล้องไปให้เพื่อนเก่าของเขาตามความปรารถนา คนที่สองคือเด็กชาย เขาก็พาไปดูการ์ตูนตามความปรารถนา คนที่สามคือชายสูบบุหรี่ เขาอยากขับรถ แต่เมื่อเขากำลังจะสูบบุหรี่ แต่เขานึกขึ้นได้ว่าบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เขาจึงทิ้งมันออกไปทางหน้าต่างรถ ตำรวจเห็นเขาจึงเรียกให้จอดและขอดูใบขับขี่ เขาไม่มีจึงถูกพาไปสถานีตำรวจ ตำรวจให้เขาโทรหาครอบครัว เขาก็บอกว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าไม่มีใครในโลก สุดท้ายตำรวจจึงปล่อยตัวเขาไป ความปรารถนาสุดท้ายคือของผู้หญิง เธออยากทำอาหารให้คนที่รักที่สุด แต่เธอไม่รู้ว่าคนนั้นคือใคร ชายหนุ่มจึงบอกว่าทำให้เขาก็ได้ เธอตกลงทันที จากนั้นเธอก็ทำอาหารเต็มโต๊ะ สักพักเขาก็บอกกับผีทั้งหลายว่า ความปรารถนาของพวกเขาเป็นจริงแล้ว ทุกคนจากไปได้แล้ว เมื่อเขาตื่นขึ้นมา ผีทั้งหมดหายไป เขากลายเป็นคนเหงาอีกครั้ง เขาหยิบข้าวกล่องไปแบ่งให้ผู้หญิงที่เขาชอบ เธอถามว่าทำไมถึงใส่ขึ้นฉ่าย เขาตอบว่าเพราะแม่บอกว่าขึ้นฉ่ายดีต่อเลือด ทันทีที่พูดจบเขาก็ชะงัก เขานึกถึงวัยเด็กและตระหนักว่าผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของเขา คิดได้ดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งกลับบ้าน ความทรงจำทั้งหมดกลับคืนมา เด็กชายคนนั้นคือพี่ชายของเขา เป็นสัญญาของพี่ชายที่จะพาเขาไปดูหนังการ์ตูน ชายแก่ที่ชอบดื่มคือปู่ ชายสูบบุหรี่คือพ่อ หลายปีก่อนพวกเขาไปเที่ยวทะเล รถบรรทุกคันใหญ่ชนรถของพวกเขา รถจึงตกลงเหว ทุกคนเสียชีวิตยกเว้นเขา แม่ใช้ร่างกายปกป้องเขา เขาจึงรอดแต่ความทรงจำทั้งหมดหายไป เมื่อเขากลับถึงบ้าน บ้านก็ว่างเปล่า ความเจ็บปวดจากการสูญเสียถาโถมเข้ามา แต่แล้วผีก็กลับมาอีกครั้ง พี่ชายบอกเขาว่าไม่ต้องร้องไห้ ปู่บอกให้เขารักตัวเอง พ่อบอกเขาอย่าสูบบุหรี่ ส่วนแม่ก็ขอโทษที่ปล่อยให้เขาอยู่ลำพังมานาน สุดท้ายแม่ก็กอดเขาเหมือนตอนที่เขายังเป็นเด็กอีกครั้ง